เพื่อก้าวข้ามในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
เฮ้ย
รู้ไหมตัว
ด้วยความอดทน
เฮ้ย
เร็วรู้ไหมตัว
ทุ่มเท ให้กับสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน
เฮ้ย
เอาหายโซ่มา
ใช้ความกล้า
อ๋อหนึ่งชั่วโมงทีเดียว
พัฒนาสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน
เอาเร็วตู้เร็วตู้ตู้ให้แฟนเร็ว
กำหนดทุกลมหายใจ
ไอ้ดู
ในห้องนอนก่อนห้องนอนก่อน จุ๊บจุ๊บแฟนก่อนจุ๊บแฟนก่อนเร็ว
แล้วไปให้ไกลกว่าที่เคย
เออ ไม่ต้องเช็ดเลยบี้เช็ดใส่ลูกก็ตั้ง
เพื่อเผชิญ
เดี๋ยวแลก็
กับด้านใหม่ ๆ ในชีวิต
ตัวตัวก่อนเออ
ให้ทุกนาทีที่ผ่านไป
เอาเร็ว
เด็กขนาดนี้
เผยด้านใหม่ในตัวคุณ
แกปุ่มเต็ม
นี่แหละชีวิตอีกด้านของผม
ตอนนี้เราแกะพุ่มแอบ
แล้วของคุณล่ะ
ชุดนี้นะมะ
Keep going forward Prosper
ตอนนี้เราแกะพุ่มแอบ
Seiko.
My friend, help me! Like, please! Thank you!
อย่าไปกวนเลยก็แม่ก็เอา
SpongeBob SquarePants! Hello, everybody! In world SpongeBob! Yeah!